แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติ อิสิปตเนมิคทาเย ตัตตะโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขูอามันเตสิ ทเวเม ภิกขเวอันตา ปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโม โปถุชชนิโก อนะริโยอนัตถสันหิโต โยจายัง อัตต อัตตกิลมัฏฐา นุโยโค ทุกโขอนะริโย อนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเวอุโภ อันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อริโยอัฏฐังคิโกมัคโค ไสยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวะทุกขโม โสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉัง นะละภติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุปาทานักขันธา ทุกขา อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหา โปโนภวิกา นันทิลาคะสหคตา ตัตตะตัตตา ภินันทินี เสยยะถีทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะ อเสสวิลาคนิโรโธจาโค ปฏินิปฏินิสสัคโค มุตติอนาลโย อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโย อัฏฐังคิโกมัคโค เสยยะถีทังสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโก อุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญายันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโก อุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโก อุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโก อุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโก อุทปาทิ ทุกขัง เอ้ย อิทังทุกขนิโรธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกข นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏถัง เอวันติปริวัตตัง ทวาทัสสากาลังยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเก สัสสมณ พราหมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาทัสสากาลังยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อะถาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเก สัสสมณพราหมณิยา ปชายะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิ อคุปปาเมวิมุตติ อายมันติมา ชาติ นัตถิฐานิ ปุนัพพโวติ อิธัมมโวจะภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะปนะ เวยากรณัสมิง พัญญมาเน อายัสมโตโกณฑัญญัสสะวิรชังวีตมะลังธัมมจักขุงอุทปาทิ ยัง กิจจิ สมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเต จะภคว ภควตาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควาพาราณสิยังอิสิปตเน มิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมา สมสมเนนวา พราหมเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวา ธัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสัตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราธิกานังเทวานังสัทธังสัตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสัตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสัตวา ตุสิสา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสัตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตินังเทวานังสัทธังสัตวา ปรนิมมิตวสตวัต ปรนิมมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสิยัง อิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมะเนนะวา พามเนนะวาเทเวนะ วามาเลนะวาธัมมุนา วา เกนะจิ วา โลกัสมินติ อิติหะเตนะ คะเนนะ เตนะ มุหุตเตนะ ยาวะ พรัหมโลกา สัทโท อัพภุคัจฉิ อยัจจะ ทะสสหัสสีโลกธาตุ สังกัปปิ สัมปกัมปิ สัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุละโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัถโขภควาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญติ อิติหิหัง อายสมัตโตโกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญตเววะนามังอโหสีติ เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสอง สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถัง โอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวูปสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปัสมาปัสมนัง ธัมมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวูปสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ โลคาวูปสเมนตุเต สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธา เชตวามาลังสวาหนัง จตุสัจจาสพังวลัง จตุสัจจาสพังละสัง เยปิวิงสุนลาสภา ตันหังกลาทโยพุทธา อัตถวีสตินายกา สัพเพ ปฏิทิตาไมหัง นัตถเกเต มุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเลสัพพคุณากโล หะทะเยเมอนุอนุรุทโธ สาลีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอา นันทลาหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวาน วามโสตะเก เกสโตปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวปภังกโล นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิฏฐา สิคุณากโล ปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถลาปัญจะอิเมชาตา นลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถลา วิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถลา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตา สีลเตเชนะ อังคะมัง อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนัง ปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตตกัง ทชักขัง ปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมละปริตตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเส ชทนัง อาสิ เสสาปากาลสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตตา สัตตัปปาการลังกตา วาตาปิตาทิสันราชา พาหิรัญชัต พาหิ พาหิรัต ชัตตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันติอนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธ ปัญชเล ชินะปัญชะละมัชฌัมหิ วิหะรันตัง มะหีตะเล สะทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโต จะรามิชินะปัญชเลติ